ค่ายไปได้ก็รีบยังรีบสวัสดีครับ
ชีวิตเรามีค่า โอ้ยหนาอายคือเท่าแต่ละ
เอาเขาเกิดนี่เด้ตอนนี้ล่ะเห็นไอเห็นไอเดี๋ยวมันคนกับเบิ่งแล้วล่ะ
อ่ะใช่แค่เนี้ย
เออซ้ำนี่ล่ะบ่ต้องเอาหลาย เอาซ้ำนี่ล่ะ
สามสามสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บคนคือนางเจ็ดแถว
ผมเป็นพี่น้องผู้ใดอยู่ในบ้าน
ห่วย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 กรรมพยาบาลประกาศอิหยัง
ทำความสะอาดบ้านเก็บโต๊ะเก็บ
ตีนการมาแสดงว่าตีนไดโนเสาร์
เอา
รอยจูบอีกแล้ว โอ้ยงง
โอ้ยเขากระตาหักเขากระตาเพลงเนาะสวัสดีครับ
แต่หักแต่แพงกันเลยมีคน
เขากระตาหักเขาตาเพลงเนาะเขากระตาอ้อแต่แอะเนาะ
จอดได้ใส่นี่
หารถอยู่ครับนี่
มี
หารถอยู่ครับนี่ เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องมานาหารถไม่พอ
เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องหารถไม่พออ่ะ
ทางวัด ขอขอบคุณ ขออนุโมทนา ทุกทุกๆคนนะครับ ที่มีส่วนร่วมในงานนี้เม็ดให้งานของเฮาลุล่วงไปด้วยดีนะครับแผนกต่างๆทุกแผนกขอขอบคุณขออนุโมทนา กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวนานาคมทุกหมู่
รถสีตำ
ปันก็ท้องหน้าแก่น้องลูกแม่
สู้ๆนะครับแม่
ขอขอบคุณนะครับ ขอให้บุญสุขหลายๆ
แม่สู้ๆนะแม่ แม่สู้ๆนะแม่
เป็นงานฉลอง
<laughs>
สัญญาบัตรพระยศท่านพระครูนะครับ งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ตอนเช้าน่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกๆคน
ไหนเอาอีกแล้ว ใครไปจุ๊บมา
ที่ช่วยกัน
พี่นัดจูบ
คนละไม้คนละมือ
พี่นัท
จัดแจงไป
สีนี้สวยจังเลย
รีบตัวไหน
ถือว่าเป็นบุญนะครับเวยวัดทำไม
ตัวนี้ อันนี้ก็สวยช่ำๆอ้าว
บุญสำเร็จในการขวนขวาย เอาบ่
จังเลย
เห็นรถน้องมานะไหม
ตะบิวใช้ตัวเก้าอี้เอาเก้าอี้มา
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังนี่เหรอ เดเอาละเด
เอาผู้ชายแข็งแรงอ่ะเย็บเก้าอี้มาทอนกันนะครับ
ใช่ เราจะใช้คลิปมานะ เป็นสักขีพยานนะคะ ว่าเรามากวดขยะ
เก้าอี้มาทอนกันไว้หน้าสลากันบเรียน
กวนแล้วแม่ใช่ไหม
วันแล้วนะคะ
อันใดมันเข้ากันได้กับงานโต๊ะไป
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
พี่ตอนเบียร์กอด เบียร์
เอาดู เอาดู เอาไม่ได้เกิดดอกคนอาจจะเป็นนักร้อง
ซาเล้งใส่มากก็ได้นะครับ
เอาเพลงหยัง
บ่ได้มีซาเล้งนะทุกเก้าอี้อยู่บริเวณลานวัดถูกมาแต่ก็จังมาจัดใส่เข้ากันว่าอันใดมันเข้ากันได้ให้ลงให้มันแยบด้วยครับให้เก้าอี้ให้มันแยบกันคือกัน
อู้ เอารถน้องมานะเอาใส่ละคุณแม่
ขอขอบคุณขออนุโมทนาจิตอาสานะครับ
นี่ล่ะจำบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้มาคิดฮอดน้องมานะบ่น้อง
กำลังทำอยู่
โอ
มานะบ่ได้มานั่งรถบัส
ข้างบน้ก็มีข้างล่างก็มี
ยก็คิดฮอดล่ะเนาะบ่คิดฮอดลูกสิไปคิดฮอดผู้ใดเนาะ
โอ้ยคือว่าไปแต่อยากมาหาแท้น้อบัดนี้
คือโดนๆมาหาแม่คือหน้าเปื่อยเลย
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
น้องมานะนั่งรถส่วนตัวตั่วแม่
ดีเออ แต่พอบ่ลมบ่เข้าเนาะแต่พอหน้าขาวเปิ้นลืนโอ
อยู่กับแม่ก็อยู่กับอยู่กับแม่บ่มีแดดบ่มีหยังมีแต่ลมมีแต่แอร์เย็นฉ่ำ
้ย ดีโอ้ย
รถแม่บ่ค่อยอันนี้ปานใดรถแม่นั่นเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวผมสิมานั่งนำอยู่
ขอบคุณนะคะเออเทอมหน้าเนาะค่อยมานั่งนำกัน
เนาะ แม่ดูแลดีดีตั่ว
ตีขอบคุณนะคะ
แม่นเว้าม่วนนำลูกให้ลูกของหม้องเก็บของลูกนำ
อืมปีหน้าเดี๋ยวจะจัดไปให้
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมสิไปขึ้นรถก่อน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
คิดฮอดแม่ดูแลเจ้าของนำเด้อ
จ้า เอาเลยรวยเด้อัลูกเด้อปิดวง
คร บ คร ັบ สาธุครับแม่ ยัง เอ้า มานะน้อยขี้ดื้อก็ให้แฟนเธอเป็นลูกเป็นหลาน
กินอยู่บ่นั่นกินอยู่บ่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเด้กินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
บ่นั่นสิกินอยู่บ่
สิกินบ่
แม่นอ้ายสิกินคันคันมานาบ่กินอ้ายสิกิน
เอ้า
อ้ายกินให้ก็ได้
ข้าวผัด
อ้ายบ่ได้ว่าหยังดอกอ้ายกินให้ก็ได้
คิวยาวบ่ครับพี่
เอาสองคนเด้อมันหนัก
น้องมานะเป็นจั่งใดความรู้สึกเป็นจั่งใดในใจอ้ายใจจากใจอ้ายว่าความรู้สึกเป็นจั่งใดตั้งแต่
โอ้ย เอาเก็บไว้แอบแอบไว้ก่อนพอเป็นพิธี
น้องมานะคือเก่า
วันนั้นไปเมียนอีกคืนนึง
มาเป็นคนที่น่า
โอ๊ยน้องมานะหารถบ่พ้อเว้ย
หรอกครับ
เสมอ
ขอเรียนเชิญนะครับจิตอาสาที่อยู่ภายในหมู่บ้าน
มื้อใด ฉากแปด
ฮะ
บนสลาการบเรียนก็มีงานให้ทำ
บ่มีฉากแปด
บ่มีฉากแปลนแล้วต่อไปนี้อะ
เยอะ
อืม
ที่ลานวัด
ตั้งแต่ปิดวงฮอดเป็นต้นไป
ก็มีงาน
แม่น
เยอะเหมือนกันนะครับ
ดีแล้ว
บ่ใส่สูทเพชรใส่สูทเพชรมือปิดวงมือเดียว
ขันบ่ท่านกินกาแฟก็มากินอยู่วัดถึงก็ได้ครับ
ผมแม่ว่าไปอุ่นให้แล้ว
โอ้ว่าท่านกินกาแฟว่าได้ไปเพราะว่ากาแฟมีที่วัดบริการเต็มที่นะครับ จิตอาสาทั้งหลาย ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนานะครับวันละบ่ทันเลิกเพิ่นเฮ็ดแล้วก็มีถุงพลาสติกเกลื่อนนะครับผัวงาน
ไปหารถข้อยอยู่สามสิบรอบยังบ่พ้อ
เพิ่นซื้อข้าวต้มขนมซื้อนี่ซื้อนั่นมากินกันเลยพลาสติกเกลื่อนวัดเลยนะครับ
กินก๋วยเตี๋ยวบ่ กินก๋วยเตี๋ยวบ่
ก็ช่วยกันทำความสะอาด
ฟ้าวบ่ บ่ดีไปนั่น
ให้มันเหมือนเดิม
แม่เอาเส้นอันไหนผมเนี่ยแม่
เดี๋ยวถ่ายให้
เส้นมาม่า
หนาขึ้นมือแท้สวัสดีค่ะ
กินบ่อันนี้ อันนี้สร้างก่อนแม่นบ่เมื่อกี้นี่
จังแล้ว
โอ๊ยบ่เป็นหยังเด้อครับมันสินาน
อ่าผู้ใดมีกันไก่เนาะ
เอาให้มานาก่อน
กัน
บ่
ก็ได้
ไก่ตัดลวดตัดได้
บ่บ่เอาเลย
เอา
นะครับ
สิไปใส่
ฟ้าวอยู่มื้อนี้มันมันทางไกลครับต้องไปเตรียมตัว
มีก็เอามาให้หน่อย
สิไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
เอามีดมีด
พรีเวดดิ้ง
ถ่ายยังก่อนนะถ่ายยังก่อน
จาก เขาเจ้าเอิ้นว่าหยัง
พรีเวดดิ้ง
เออ นั่นล่ะ
ฟิวเวดดิ้ง
ไปหารถก่อนก่อนอื่นเห็นรถบ่
ผู้ใด
พูนมันมีจอดรถอยู่ไกลๆไปไปน้ำกันหันบ่เห็นบ่เห็นยังไฟยางกลับมา
ไปไปสัตว์ไป เออไปไปเอามานี่ยังมาพ่ออีกอยู่แฮงบ่อยากพ่ออยู่
สวัสดีค่ะ รู้สึกกุยกุยหนูบ่
เออโอ้ยน้องฮักเพลงจ้า
เอาอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
น้องก๊อฟ
ฮักถือ
ว้า
ฮักถือ
ไปเข้ากล้องมานะ
นี่แล้วว่าสิไปนี่ล่ะ ไม่ถ่ายไม่อะไรเลยเนาะไม่ถ่ายไม่อะไรเลยเนาะ
พี่อาจูเหนื่อย
ใช่ไหม
มานะไปส่งกอบรถไหมเนี่ย
ก๊อฟรถพี่ก๊อฟอยู่ที่ไหน
ถ่ายคลิปมาหนาก่อนนะ
แต่ว่าแฟนขึ้นรถกันนะ
มานาคือถ่ายคลิปกับของมันเสีย
โอ้ยถ่ายเจ้าของนะไม่คนถ่ายเจ้าของเพราะมีแบบถ่ายกันที่ถ่ายเจ้าของตัวพี่อาจูกับบัทายนะ
พี่อาจูกับเมื่อย พี่อาจูเมื่อยแล้วก็ย่างขึ้นรถเลยก็บ่ได้ถ่ายดอกมานะ
เนาะ มันเมื่อยบางมือเมื่อยอีหลีกับบ่ไทยเนี่ยมันเมื่อย
ปีหน้าพี่อาจูก็จะอยู่เหมือนเดิม อยู่ให้กำลังใจน้องมานะแล้วก็มาถ่ายน้องมานะใหม่
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆ
อืมถ้าว่าเจอจะตาย
ใช่ละรถเฮาพูน
รถน้องมานะไหม
พูนเบิ่งบรรยากาศ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอ้ยบรรยากาศดีบ่
แต่คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ
มันยังบ่ทันถึงเลยน่ะยังเหลืออีกตั้ง33วิ
ถ่าย ก็จะออกกฎใหม่ได้ให้ถ่ายคลิปก็ฮอดเก้าเก้านาทีแล้ว
จริงเหรอ
เออมันจะได้เงินเร็ว
อ้าว ของเราก็ต้องเหลืออีกเยอะน่ะสิ
เพิ่มเวลาเบิ่งให้ FC
โอ้มานะดูภูเขานู่นบรรยากาศดีนู่น
อุ๊ยห้อยบั้งไฟบ่นั่นน่ะแม่นบ่
เห็นอยู่บ่ว่าแม่นฝนเทียมบ่
อุ๊ยภูเขาสวยสวย
สวยไหม
สวย
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งวิวนำได้บ่ เออ น่ะ
อุ๊ยภูเขาก็สวยแท้ สวยคือกัน
หนูกับภูเขาอันไหนสวยกว่ากัน
ฮะ
หนูกับภูเขา
มันก็ต้องเป็นภูเขาอยู่แล้ว
เอา
อุ๊ย
ล้อเล่นล้อเล่น
หนูเขียนก็เป็นเด้
มันก็ต้องเป็นหนูนี่ล่ะ
รอยรีบใคร
รอยลิฟต์ใครเอ่ย
นาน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 
เขาตาหักเนาะตาหักบ่อือ
นะคะค่ะ
คือว่าจั่งซี้เนาะ
อยากขึ้นภูเขา
อย่าขึ้นไปเถาะมันสิเป็นข่าวดังหาฮักเพียงเทิงภูเขาบ่เจออีกซะ
อืม
ก็สิดังกว่านั้นอยู่ใด
ก็ไปอยู่ในทำบาร์บี้ไหมใช่
ไปล่ะตรงน่ะขึ้นรถเดินทางปลอดภัยเด้อล่ะเด้อ
รถรถก็อยู่ติดกันนี่แหม่
ได้ไปส่งพี่อาจูต่อก่อน
แม่ได้อยากไปเพอันไปจังหันอัน
ไปส่งพี่อาจูดีกว่า อุ๊ยคลิปครบแปดแล้วนะนี่
รู้เมื่อย
ให้ไปส่งไหม
ให้ไปส่งส่งพี่อาจูก่อนค่ะ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ มีมือไหมกดให้หน่อย
กดกดกด.